รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงเวลาของความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วครับ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะทั้งสองทีมทำคะแนนเสมอกัน ต้องไปลุ้นต่อว่าคำตอบที่พวกเขาเลือกมา จะทำให้ได้ไปเลือกรถและกุญแจหรือไม่ วันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ถามง่ายๆเลยครับว่า
พอ จ้ะ
สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์สงวนของไทย
เป็น
เต่ามะเฟืองมาทำไมยูโด
มันถูกอยู่แล้วครับนะฮะ
ถ้าใช่ 3-0 ตีเสมอ1เท่าเลยนะไม้มาทำไม
ครับ
มันถูกค่ะ
ยูโดมาทำไม
มันถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่ทำไมมาทำไม
ถูก
ถูกต้องครับผมโอ้โหเอาแล้ว
ถูก
บ้าบอคอหอยพอก ในข้อ 2 ตามมาอย่างรวดเร็วครับ1-1คะแนน ฟอสกับปีเตอร์ข้อนี้เหมือนคุณไม่อยู่ในเกมเลยฮะนี่ชำนาญเรื่องกฎหมาย
ใช่ครับผม
โอ้โหอันนี้เรื่องสัตว์ยูโดถนัดมาก
ครับ
ได้ยินบ่อยค่ะ
ใช่ครับเมื่อก่อนดูNational Geographic บ่อยครับ
อ๋อนึกว่าเพื่อนเรียกไอ้ก็เลย
จริงเป็นอันนี้
อันนั้นน่าจะมากกว่าครับนะ
เพื่อนชอบเรียกเป็นตัวอะไรฮะ
เป็นนกครับ
นก แหมน่าอิจฉาเพื่อนผมเรียกไอ้ตลอดเลยฮะ
สัตว์ป่าสงวนจัดเป็นสัตว์ป่าที่หายากในประเทศไทย โดยพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าฉบับปี 2558 ได้ระบุถึงสัตว์ป่าสงวนของไทยไว้ 15 ชนิด ก่อนที่ปี 2562 จะมีการพิจารณาแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับเดิม และตราพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 ขึ้นใหม่ รวมสัตว์ป่าสงวนให้มีทั้งสิ้น 19 ชนิดดังนี้ค่ะ เริ่มด้วยกระซู่หรือแรดสุมาตรา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกแรดที่มีพฤติกรรมการอยู่อย่างสันโดษ จึงเป็นสาเหตุใหญ่ให้เกิดการลดจำนวนลงจนใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากหากไม่มีการผสมพันธุ์นานเกินไป อาจทำให้เกิดซีสต์ในระบบสืบพันธุ์ และเรื้อรังจนไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีกค่ะ ต่อมาคือกวางผา ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลแพะเช่นเดียวกับเลียงผา แต่เล็กกว่าครึ่งหนึ่ง มักอาศัยอยู่ในพื้นที่สูงเข้าถึงยาก จึงมีศัตรูตามธรรมชาติน้อยมาก แต่กลับต้องประสบภัยคุกคามจากการล่าของมนุษย์ รวมถึงการบุกรุกถางป่าทำให้กวางผาไม่มีที่อยู่อาศัย จนกระทั่งปัจจุบันก็อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะ สัตว์สงวนลำดับที่ 3 คือกูปรี เป็นสัตว์ป่าประเภทเดียวกับกระทิงและวัวแดง อาศัยอยู่ตามป่าโปร่งตามแนวเทือกเขา แต่ถูกล่าเป็นอาหารจึงเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ตามมาด้วยเก้งหม้อซึ่งมีลักษณะทั่วไปคล้ายเก้ง แต่มีสีเข้มกว่า เคยพบว่าอาศัยอยู่ในเทือกเขาตะนาวศรีชายแดนไทย แถบจังหวัดราชบุรี แต่ประชากรเก้งหม้อมีจำนวนน้อยมาตั้งแต่ครั้งอดีตแล้ว ยิ่งในปัจจุบันต้องประสบภัยคุกคามมากขึ้น ทั้งการล่าเพื่อนำไปทำเป็นอาหาร และที่อยู่อาศัยถูกทำลาย เก้งหม้อจึงอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะสัตว์สงวนอีกหนึ่งชนิดคือควายป่าที่คล้ายควายบ้าน แต่ตัวใหญ่กว่ามาก โดยสาเหตุที่ทำให้ควายป่าใกล้สูญพันธุ์นั้น มาจากการถูกล่า การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย รวมถึงการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กับควายบ้านทำให้ควายป่าแท้ไม่หลงเหลือมากนักค่ะ มาถึงสัตว์ป่าสงวนลำดับที่ 6 อย่างพยูนที่จัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ในน้ำและมีลำตัวเพรียวรูปกระสวย ซึ่งพยูนใกล้สูญพันธุ์จากการถูกล่าเพื่อเป็นอาหาร ประกอบกับพยูนแพร่พันธุ์ได้ช้ามาก นอกจากนี้มลพิษที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมตามชายฝั่งทะเล ก็ได้ทำลายแหล่งหญ้าทะเล ที่เป็นอาหารของพยูนเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะตามมาด้วยแมวลายหินอ่อน ซึ่งเป็นแมวขนาดเล็ก ใกล้เคียงกับแมวบ้าน มีลวดลายสีสันคล้ายเสือลายเมฆ โดยลักษณะสวยงามนี้ทำให้มีการลักลอบค้าขายแมวลายหินอ่อนในตลาดมืดเป็นจำนวนมาก รวมถึงการทำลายป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน ก็เป็นสาเหตุให้แมวลายหินอ่อนนั้น หายากจนใกล้สูญพันธุ์ค่ะ แรดจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนอันดับที่ 8 เป็นสัตว์ที่มีนอที่เป็นที่ต้องการสูง จึงทำให้ถูกล่าและทำลายอย่างหนัก เพื่อต้องการนอหรือส่วนอื่นๆ เช่น กระดูก เลือด ซึ่งมีคุณค่าสูงใช้ในการบำรุงและทำยาต่างๆ นอกจากนี้บริเวณป่าที่แรดที่แรดชอบอยู่นั้น ได้กลายเป็นบ้านเรือนและเกษตรกรรมจนหมดทำให้แรดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ตามมาด้วยละองหรือละมั่ง ซึ่งละองใช้เรียกตัวผู้ที่โตเต็มวัย ส่วนละมั่งคือตัวเมียที่ยังไม่โตเต็มวัยค่ะ โดยสาเหตุที่ประชากรละมั่งลดลง เป็นเพราะช่วง 200 ปีที่ผ่านมา ป่าไม้ถูกทำลายมาก เสียจนละมั่งไม่มีที่อยู่อาศัย และขาดแหล่งอาหารค่ะ ต่อกันด้วยลิงผาสัตว์คล้ายแพะขนชี้ฟู ที่ชอบอาศัยอยู่ตามหน้าผาชัน ซึ่งจะสามารถหลีกเลี่ยงสัตว์นักล่าได้ดี แต่กลับโชคร้าย เพราะหน้าผาหินปูนซึ่งเป็นที่อยู่หลักก็ถูกทำลายไปมาก และการอยู่ในที่แจ้งอย่างหน้าผานั้น จะเป็นเป้าโดดเด่นของปืนนายพราน และถูกล่าได้ง่ายค่ะ มาถึงอีกหนึ่งสัตว์สงวนที่ถือเป็นพี่ใหญ่ใจดีแห่งพื้นทะเลไทยอย่างวาฬบรูด้าที่พบได้ในอ่าวไทย เป็นวาฬชนิดหนึ่งที่มีลำตัวเรียว ผิวหนังเรียบ และมีนิสัยไม่ดุร้าย โดยปัญหาการทำลายระบบนิเวศทางท้องทะเลนั้นทำให้ปริมาณของวาฬบรูด้าลดลงเรื่อยๆ จนจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ อีกหนึ่งวาฬหายากอย่างวาฬโอมูระที่เป็นสัตว์สงวนของไทยที่ประสบปัญหาใกล้สูญพันธุ์จากการทำลายธรรมชาติทางท้องทะเลเช่นกัน โดยล่าสุดวาฬโอมูระถูกพบบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงา เมื่อปี 2562 ค่ะ อันดับถัดมาเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างสมเสร็จที่มีสายเลือดใกล้เคียงม้าและแรดซึ่งพบได้ในป่าแถบตะวันตกของไทย โดยจำนวนประชากรของสมเสร็จลดลงอย่างมากในช่วงนี้ เพราะถูกดักจับไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง ถูกล่าเอาเนื้อ และสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ ตามมาด้วยสมันที่เป็นกวางชนิดหนึ่งที่มีเขาสวยงามมาก จนได้ชื่อว่าเป็นกวางที่สวยงามที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ด้วยเขาที่ตีวงกว้าง โค้ง และแตกกิ่งมากเหมือนสุ่มหงาย จึงถูกเรียกว่ากวางเขาสุ่ม โดยสมันถือเป็นสัตว์สัญชาติไทยแท้ เพราะพบได้ในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ในแถบราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และจากการล่าและบุกรุกพื้นที่ของมนุษย์ เพื่อเปลี่ยนทุ่งหญ้าธรรมชาติมาเป็นไร่นาทำให้ประชากรสมันลดลง จนกระทั่งใกล้สูญพันธุ์ในที่สุด โดยตัวสุดท้ายที่พบถูกบันทึกไว้เมื่อปี 2475 ค่ะ มากันที่สัตว์ปีกอย่างนกกระเรียนไทย นกน้ำขนาดใหญ่ที่ทั่วโลกพบอยู่ 15 สายพันธุ์ และนกกระเรียนไทยก็เป็นพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด เมื่อโตเต็มวัยอาจสูงได้ถึง 180 เซนติเมตร จึงเป็นเป้าสายตาของนักล่านกได้ง่าย ปัจจุบันไม่สามารถพบได้ตามธรรมชาติแล้ว โดยนกกระเรียนไทยถูกพบในธรรมชาติของไทยครั้งสุดท้ายในปี 2511 ที่บริเวณชายแดนติดกัมพูชาค่ะต่อกันด้วยนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรซึ่งเป็นนกนางแอ่นขนาดกลาง มีสีดำออกเขียวเหลือบ ตะโพกขาว หางมีขนคู่ กลางมีแกนยืดออกมาเป็นเส้นเรียวแผ่ตรงปลาย ปากสีเหลืองสดออกเขียว โดยนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นนกเฉพาะถิ่น พบได้เพียงแห่งเดียวในโลก คือที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีรายงานการพบเห็นในปี 2515 2520 และ 2523 และก็ไม่มีการพบเห็นอีกเลยจนปัจจุบันค่ะอีกหนึ่งนกที่เป็นสัตว์สงวนของไทยคือนกแต้วแล้วท้องดำ หนึ่งในนกแต้วแล้ว 12 ชนิดที่พบในประเทศไทย รูปร่างอ้วนป้อม คอสั้น หัวโต หางสั้น โดยในประเทศไทยพบที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม หรือเขานอจู้จี้จังหวัดกระบี่เพียงแห่งเดียวเท่านั้น โดยภัยคุกคามหลักต่อนกแต้วแล้วท้องดำคือการบุกรุกป่าจากการทำไม้และการถากถางเพื่อการทำการเกษตรค่ะมาถึงตัวที่ 18 สำหรับเจ้าเต่ามะเฟืองหรือเต่าเหลี่ยม ซึ่งจัดเป็นสัตว์ทะเลหายากที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์สูงสุด เมื่อเปรียบเทียบกับเต่าทะเลที่มีอยู่ 7 ชนิดทั่วโลก จำนวนประชากรพ่อแม่พันธุ์เต่ามะเฟืองที่มาผสมพันธุ์และวางไข่ในประเทศไทย ลดลงอย่างต่อเนื่อง เหลือเพียงปีละไม่ถึง 10 ตัวในปัจจุบันค่ะและสัตว์ลำดับสุดท้ายนั่นก็คือฉลามวาฬ ซึ่งจัดเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถยาวได้ถึง 2.5 เมตร และหนักได้ถึง 21.5 ตัน โดยในประเทศไทยพบได้ที่ฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทย โดยเคยถูกบันทึกไว้ว่าพบฉลามวาฬในอ่าวป่าตอง จังหวัดภูเก็ต เมื่อปี 2540 ถึง 2542 ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ฉลามวาฬลดจำนวนลง คือมักติดกับเครื่องมือประมง และครีบของมันนั้นมีขนาดใหญ่ และขายได้ราคาดี รวมถึงไมโครพลาสติกที่ติดมากับแพลงก์ตอนอาหารของมัน ก็ทำให้ร่างกายของมันผิดปกติ และส่งผลต่อการสืบพันธุ์ของฉลามวาฬค่ะ
ตอนนี้ 1-1 คะแนนนะฮะนั่นหมายความว่ายูโดไมค์บอสกับปีเตอร์ต้องดวลกันข้อนี้
ครับ
คำถามข้อที่3บอบอ
จริงจังเฉย
นึกถึงท่านอน นึกถึงท่านอนของเราเราจะมีท่านอนในท่าถนัดอย่างผมต้องคว่ำแล้วก็แขนซุกใต้หมอนแล้วก็เกยอะไรประมาณนี้ยูโดถนัดนอนยังไงท่านอน
ผมนอนชอบนอนตะแคงซ้ายครับ
ตะแคงซ้ายไม้
ตะแคงซ้ายเหมือนกันค่ะ
ตะแคงซ้ายบอส
นอนเป็นตัว L ครับ
ฮะ
ใช่ครับผมชอบเอาหลังไปติดกับฝั่งหมอนนะครับ
โอ้ยาก เอา
เราก็นอน
อ๋อเอาหลังหรือหัวนอน
ใช่ครับ
และ L
เราก็เป็นตัว L ลงมา
ถ้าคุณเลิศมากถ้าคุณยากมากปีเตอร์ต้องยากกว่านี้ต้องยืนมึงต้องตอบว่ายืน
ผม
ผมนอนเป็นตัววีครับ
สลับครับสลับฝั่งครับผมเอาเท้าไปที่หมอนแล้วหัวข้างหลัง
อ๋อ L เหมือนกัน
ครับ
<laughs> เราจะมีท่านอนที่เราถนัดอยู่เสมอครับคุณผู้ชมแต่ในข้อนี้เราจะพูดถึงท่านอนสุดฮิตของคนทั่วโลก เราทำสำรวจแล้วว่าท่านอนที่โลกนี้เขาฮิตนอนกัน และนี่คือคำถามครับ
ดูลุ้น
ถามง่ายๆเลยครับคนชอบนอนท่าไหนมากกว่ากันจะขึ้นภาพท่านอนสองภาพจริงๆแล้วฮิตทุกท่าแต่ตบไฟฝั่งที่ฮิตกว่า
เออน่ะ
บอสคุณต้องลุ้นว่ามีท่าคุณอยู่ในนี้ไหม เพราะท่าคุณประหลาดมากนะครับมือใกล้ปุ่มไฟภาพมา คูตัวกับนอนแผ่ครับเอาแล้วยูโดกับไมค์
ไอ้ คิดเห็นตรงกัน
ครับ
ยูโดไมค์ทำไมคูตัวฮิตกว่านอนแผ่
เพราะอย่างน้อยเราสองคนก็คูตัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมตะแคงก็คือคูตัว
ใช่
ใช่
บอสถ้าคุณได้ตอบก่อนปีเตอร์
นอนแผ่เราเปลี่ยนแล้วนอนแผ่
ชอบแผล
อ่ะแต่เขาเถียงกันนะครับ
แทงสวนเลยแทงสวนเลย
แทงสวนเลยครับแทงสวนเลยครับ
แทงสวนปีเตอร์บอกไม่รู้ละกูแทงสวน ถ้านอนคูตัวฮิตกว่านอนแผ่ยูโดกับไมค์เอาไป1แต้มนะครับ
ครับ
แล้วมันทำไมยูโด
มันถูกครับ
ไมค์มันทำไม
มันถูกค่ะ
ยูโด
มัน
มันเป็น
เป็นคำตอบที่
คำตอบที่ทำไมมันทำไม
ถูกถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผมเอาแล้วมาแล้ว1แต้มแล้วนะฮะอีก 2 แต้มคุณชนะในแมตช์นี้ทันทีนะฮะ
ผมที่อย่างเรา
ครับผม
ปีเตอร์กับบอสไล่มาให้ทันครับ ไปกันต่อเลยครับ โลกนี้ฮิตนอนท่าไหนมือใกล้ปุ่มไฟและภาพมา ตะแคง
จริงเหรอวะเออผมไม่บอกว่าอันนี้มันแปลก
กับนอนคว่ำ เดี๋ยวนะ
อันนี้
ตะแคงสอง
ไม่
อะไรวะเนี่ย
แขนแนบลำตัว
อันนี้มันดูไม่สบายอ่ะ
อันนี้ก็ว่า
มึงนอนอะไรอย่างนั้นน่ะ
เจ็บ
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เจ็บ
ไม่ได้มีคนนอนนะครับแบบเนี้ย
ผมว่ามันน่าจะ
เฮ้ยก็ไม่มีใครนอนท่าพี่เหมือนกันป่ะ
นอนตั้งเป็นสันหนังสืออย่างเงี้ยเลยเหรอ ส่วนนอนคว่ำอ่ะบอสปีเตอร์
นี่แต่นอนคว่ำก็ไม่สบายนะ
ครับคว่ำครับผม
แต่ว่านี่ไงอย่างน้าเน็กไง
คว่ำ
อยู่แล้วครับ
เพราะถ้าเทียบกับตะแคงกับสองแขนประหลาดมาก
นอนคว่ำ
คือนี้เทียบจากรูปเลยครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะนอนยากครับไม่สบาย
อ๋อ
กดได้ก่อน
โอเค
แน่
กดได้ก่อน
ถ้าตะแคงเป็นเฉลยที่ถูกแล้ว
นึกว่าเรา
สงสัยกันทั้งโลกเลยนะฮะ ถ้าใช่ตีเสมอหนึ่งเท่ามาเลยนะฮะในข้อนี้นะ
อาจจะมีคน
โห
ทายาก
ครับ
ตะแคงเหรอ
นอนคว่ำมาทำไมบอส
ถูกต้องครับ
ปีเตอร์
ถูกครับ
มันถูกครับเป็น
ถูกครับ ถูก
กับที่
ถูกครับ
ทำไมมันถูกมันผิดฮะ ไอ้นอน ไอ้นอนท่านี้ เดี๋ยวนะผมขอนอนหน่อย
เดี๋ยวกลับไปนอน
ผมขอ
เพราะนั่นเป็นไงนะ
กูถามหน่อยมึงหลับยังไง มึง อะไรคือความหลับ แต่เราว่ากันด้วยข้อมูลจริงฮะเราว่ากันด้วยข้อมูลจริงโอ้โหเพราะนั้นโอนแต้มมาให้ยูโดกับไมค์ฮะ
ปวดแขนไหมครับ
ซึ่งตอนนี้บ้าบอ
มาแบบงงๆครับ
ยูโดกับไมค์ต้องการอีกแต้มเดียว เพื่อชนะในแมตช์นี้เลยนะฮะอีกแต้มเดียวนะฮะ
เออ
บอสปีเตอร์ผมไม่แปลกใจเลยว่าคุณรู้สึกอะไรอยู่ผมยังประหลาดใจเหมือนกันแต่คุณมีสิทธิ์ตีเสมอได้ มือใกล้ปุ่มไฟ และภาพมา นอนหงายกับนอนตะแคงอ่ะเห็นไหมนอนหงายแขนแนบลำตัว
กดไม่ลง เอาลงแล้วลงแล้ว
กูว่าขวากูว่านู้น
ตะแคงสองแขนยื่นไปด้านหน้า
เอ้ย
กูว่านู้น
เออแต่ก็ให้
นี่เลย
และตอนนี้ปีเตอร์กับบอส
ซุกหมอนนี่เนาะ
คุณว่านอนหงายแขนแนบลำตัวเป็นเหมือนนอนศพเลย
ครับ
เออ
กับตะแคงสองอันนี้คล้ายท่าผม ตะแคงและสองแขน
ผมว่า
มันก็มีแบบสอด
ยื่นไปนี่คล้ายท่าผม
เฮ้ยขอคะแนนนะ
มั่นใจ
ขอเหอะขอชนะเหอะ
อ้าว
เอา
บอสบอกอ้าวเฮ้ยไม่มาขอกันอย่างนี้วะทำไมมั่นใจว่านอนหงายฮิตกว่าตะแคงแล้วยื่นแขน
เพราะนอกจากตัว L เนี่ยผมนอนท่านี้ครับ
อ๋อ
เอ้ยแต่มันไม่สบายนะ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมไม่มีอะไรมั่นใจแล้วครับ
ครับแต่ปีเตอร์บอกว่าตั้งแต่ตะแคงเมื่อกี้ไม่เชื่ออะไรใน
ตั้งแต่เจอ
choice นี้แล้ว
คือเลือกมั่วแล้วครับตอนนี้
อันนี้คือ research จาก Professional of Sleep เลยนะฮะ จากอังกฤษเลยนะฮะซึ่งผมจะไม่เชื่อโพลนี้อีกแล้วนะฮะถ้าประหลาดมาก ถ้าใช่บอสกับปีเตอร์ยังอยู่ในเกมแต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มมานะฮะ
ครับ
ชนะเลย
ยูโดกับไมค์เก็บแต้มชนะครั้งแรกเลยจากแมตช์นี้นะฮะเพราะนั้น
อยู่แล้ว
บอสปีเตอร์ต้องลุ้นว่านอนหงายมันทำไมบอส
ถูกครับ
ผิดครับ
ปีเตอร์มันทำไม
ถูกครับ
มันทำไม
ถูกครับ
ถูกครับ
มันผิดครับ
เป็น
ถูกครับ
คำตอบที่
ผิดครับ
ถูกครับ
มันผิดฮะ
ผิด
โอ้โหบ้าบอ ในแมตช์นี้ยูโดกับไมค์นะฮะเป็นผู้ชนะนะครับ
การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละคืน นอกจากจะช่วยส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีแล้วท่านอนที่เหมาะสมก็มีส่วนช่วยให้หลับสนิท และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นสบายตัวได้ด้วยนะคะ ส่วนท่านอนบางท่าก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน แถมท่านอนของเราแต่ละคนยังสามารถบอกได้ถึงบุคลิกของคนนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เริ่มที่ท่านอนยอดฮิตท่าแรกสำหรับท่าคูตัว เป็นท่านอนตะแคงแบบขดตัวงอเข่า ซึ่งการนอนขดตัวนานๆ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เนื่องจากทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่าทางที่ไม่เป็นธรรมชาติ อาจทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นั่นเองค่ะ แต่คนทั่วโลกกลับนิยมนอนท่านี้สูงถึง 41% เลยทีเดียว โดยคนที่ชอบนอนท่านี้ ลักษณะนิสัยภายนอกดูเป็นคนแข็งแกร่ง แต่จิตใจอ่อนโยน ถ้าเจอใครครั้งแรกอาจจะขี้อาย แต่ถ้ารู้จักกันไปเรื่อยๆ ก็จะผ่อนคลายไว้วางใจ ซึ่งผู้หญิงชอบนอนท่านี้มากกว่าผู้ชายถึง 2 เท่าเลยเลยค่ะ รองลงมาด้วยท่านอนที่ได้รับความนิยมมากถึง 15% อย่างท่านอนตะแคงสองแขนแนบลำตัว โดยท่านอนนี้เป็นท่าที่ดีต่อกระดูกสันหลังมากที่สุด เพราะจะทำให้ร่างกายอยู่ในท่าทางที่เป็นธรรมชาติ ช่วยลดอาการปวดหลังและปวดคอได้ในคราวเดียวกัน รวมไปถึงช่วยลดปัญหานอนกรนได้ด้วย แต่หากนอนทับแขนนานๆอาจได้รับผลกระทบเป็นอาการปวดไหล่และแขนได้เช่นกัน ซึ่งคนชอบนอนท่านี้มักเป็นคนง่ายๆ ชอบสังคม อยู่ท่ามกลางฝูงชน เชื่อใจคนแปลกหน้า จึงโดนหลอกได้ง่ายค่ะ ถัดมาด้วยอีกหนึ่งท่านอนแปลกแต่ฮิตมากกับท่านอนตะแคงสองแขนยื่นไปข้างหน้าสำหรับคนที่นอนตะแคงนั้นมักจะมีนิสัยมองโลกในแง่ดี เป็นคนเปิดเผยแต่ขี้ระแวง ตัดสินใจช้า แต่ถ้าตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนใจ แถมยังสามารถจัดการและควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเลยทีเดียว ส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบอิงปัจจุบัน ไม่กังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งท่านี้ก็เป็นท่านอนยอดนิยมของคนทั่วโลกถึง 13% เชียวแล้วค่ะ ตามมาด้วยท่านอนเบสิกสุดโปรดปรานของใครหลายคนอย่างการนอนหงายแขนแนบลำตัว มีอยู่ถึง 8% ถือเป็นท่านอนของคนเงียบๆสงวนท่าที ไม่ชอบวุ่นวาย และมีมาตรฐานสูง ซึ่งท่านอนหงายนั้นมีข้อดีในเรื่องของการรักษาระดับต้นคอ ให้อยู่ในแนวเดียวกันกับร่างกาย แต่การนอนหงายก็ยังมีข้อเสียอยู่นั่นก็คือกระบังลมจะทับบนปอดทำให้หายใจได้ลำบาก โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยในโรคปอด หรือความดันสูงควรหลีกเลี่ยงท่านี้ค่ะ ต่อด้วยท่ายอดนิยมของใครหลายๆคนรวมถึงน้าเน็กของเราอย่างท่านอนคว่ำซึ่งคนทั่วโลกชอบนอนท่านี้ถึง 7% โดยในความจริงแล้วการนอนคว่ำนั้นมีอันตรายมากเลยทีเดียว เช่นทำให้อาหารที่กินเข้าไปนั้นถูกขย้อนออกมา เนื่องจากกระเพาะอาหารถูกกดทับ หรืออาจเสียชีวิตได้เพราะหายใจไม่ออก ซึ่งโดยส่วนมากแล้วจะเกิดขึ้นกับเด็กทารกค่อนข้างมาก โดยคนที่ชอบนอนท่านี้ถูกจัดว่าเป็นคนชอบสังคม หุนหันพลันแล่น อวดดี ขี้น้อยใจ และไม่ชอบสถานการณ์วิกฤตค่ะ ปิดท้ายด้วยท่านอนของคนใจกว้างอย่างการนอนแผ่หรือท่าปลาดาว ว่ากันว่าเป็นท่านอนของคนที่สติปัญญาเลิศ ฉลาด ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่อาจจะแปลกแหวกแนวไปสักหน่อย เป็นคนรักครอบครัว มีเพื่อนเยอะ เพราะชอบรับฟังและช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจ ซึ่งข้อดีของการนอนท่านี้คือ กระดูกสันหลังได้รับการรองรับในแนวราบตลอดคืน ใบหน้าไม่เผชิญกับการกดทับกับหมอน ลดโอกาสในการเกิดสิวและริ้วรอยบนใบหน้า แต่ก็เพิ่มโอกาสนอนกรน สถานการณ์หยุดหายใจในขณะที่นอนหลับ และการเกิดกรดไหลย้อน ซึ่งท่านี้ได้รับความนิยมอยู่เพียง 5% เท่านั้นค่ะ
ตอนนี้ยูโดกับไมค์คุณไปนั่งรอดูผลการแข่งขันในแมตช์ที่ 2 ก่อน โอเค
ได้ครับ
ส่วนบอสกับปีเตอร์ยังอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะไปยูโดกับไมค์เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ยอด
เอาละตอนนี้ เป็นไงแมตช์แรก
ท้อครับผม
ผมสงสัยคนทำรูปมากเลยครับ
ฮะผมก็สงสัยเหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆตอนนี้เบสกับเคสลงสนามแล้วฮะบอสผมจะบอกให้คุณเตรียมตัวก่อนเลยว่าคุณแพ้ไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะคุณแพ้มา1 ครั้ง ถ้าคุณแพ้สองสาวนี่อีกครั้งคุณกลับบ้านเลย
ครับ
งั้นผมขอนะครับ
นั่นแสดงว่าเบสกับเคสฮะเขาจะสู้ยิบตาเลยคุณระวังแรงกดดันจากเขาด้วยนะฮะ พร้อมนะฮะ คำถามข้อที่1ครับ เราจะพูดถึงตัวการ์ตูนที่เราคุ้นเคยกันดี แต่เทียบอายุพวกเขากัน
เทียบอายุ
คำถามครับ ถามง่ายๆเลยใครแก่กว่ากัน ขึ้นภาพตัวการ์ตูน2ตัวตบไฟฝั่งที่แก่กว่า
ตัวนี้เปิด
น่าจะ
เป็นอายุของตัวการ์ตูนในเรื่องนะครับ ไม่ใช่อายุการ์ตูนนะฮะอายุในเรื่อง
อ๋อ
อายุในเรื่อง โอเค ตอบไว้แล้วต้องชัวร์ตอบมั่วโยนแต้มให้อีกฝั่งเลยนะครับ มือใกล้ปุ่มไฟครับ และภาพมา โนบิตะโคนันครับเอาละตอนนี้ตอบมาแล้วว่าโนบิตะครับเอาโคนันเด็กเอาโคนันเด็กนะฮะเอาโคนันเด็กจะได้ไม่สับสนนะฮะ มั่นใจนะเบส
เอาโคนันเด็ก
โคนันเด็ก
โคนันเด็ก
โนบิตะค่ะ
ตอบมาแล้วว่าโนบิตะน่าจะแก่กว่า แล้วมันทำไมเบส
ถูกค่ะ
ยังไงเคส
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ยังไง
ถูกค่ะ
มันถูกต้องครับผม โนบิตะแก่กว่าแล้วโอเคเอาแล้วบอสปีเตอร์ ตั้งใจให้ดีนะฮะเราไปกันต่อนะครับ2ตัวการ์ตูนนี้ใครแก่กว่าตบไฟฝั่งแก่กว่านะครับมือใกล้ปุ่มไฟ และภาพมา
แม้เปิดมาตัวเลือกแรกก็สามารถทำคะแนนได้อย่างรวดเร็วแบบนี้อีกทีมจะสามารถขึ้นนำได้หรือไม่พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.